ดาวสอง สามตัวดาวสาม มีอีกมีอีก
ข้างบนตายหมดตายหมด
คุณเดียวอยู่
หลังคาใครอ่ะหลังคา
ข้างล่างซ้ายล่างซ้าย
แมนมีระเบิดปะยัดยัดยัดตัวเรโดดิ เดี๋ยวจ่าสปอตให้
ดาวสี่
ไม่มีไม่มีอ่ะ มาในนั้นประมาณสองสามสองสามตัวรวมถึงสอง
squad หนึ่งจ้ะ
รวมถึงอีกหนึ่ง squad เออ squad หนึ่ง
squad หนึ่งเลยไม่ใช่สองตัว
จ่าเห็นแล้วเรากำลังยิงกันมันอยู่
เรโดไม่ไหว
เออไม่เป็นไรเราน่าจะหมดแล้วนะ
ก็ไม่ไหว
ดาวดาว
เยอะมาก squad หนึ่งมีสองตัวอย่างที่จ่าว่า บาโวฟานสองตัว
ไม่ใช่สองตัวแต่คือสอง squad
เรดิโอกี่ดาวแล้วจ้ะของเรา
โอ้เจอแฮป เจอแฮป marksman marksman เป็นแฮปครับผม
ตรงไหน มาร์คแมนอยู่ไหน
ที่ marksman อยู่เลย
โอเค
โอ้ยหัวแดงสองหัวตรงเพื่อนมีอินฟานมานะ
ลุย วิ่งยัดอย่างเดียว
ข้างธง
เรดิโอมันอยู่นี่ได้ไหมอะ
ไม่ได้ยิน
ขึ้นแมนหน้าคุณมีนะ
เพราะมันถอน มันถอนไปแล้ว
เห็นละมันตึก มันลงมาละ
เอ้าร้อยห้ากู
ร้อย
Chiến thắng. Cảm ơn các.